นี่ก็เป็นแหมหนึ่งทางเลือกนะเจ้าตี อันเขาจะไปซ้อหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะเจ้า ที่ผ่านมานี่ก็ สูตรนี้ก็เข้ามาแล้วก็ห้างวดเหมือนกันนะเจ้านี่ก็จะเป็นงวดที่หกเหมือนกันนะเจ้า แต่แต่ละสูตรนะเจ้าคำนวณจะบ่เหมือนกันนะเจ้า วันนี้แม่ก็เลยจะมาบอกให้เพื่อนๆเขาอัน เพื่อจะนำไปซ้อหาซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะเจ้า เพื่อคนไหนที่ชอบซื้อเลขซื้อหวยเนาะแม้ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบซื้อเลขซื้อหวยนะเจ้าอย่างนี้เขาอ่า เขาคำนวณได้เลขเจ็ดนะเจ้าออกเจ็ดเก้านะเจ้านี่ก็เจ็ดนะเจ้าออกเจ็ดแปดนะเจ้านี่เก้านะเจ้า ออกเก้าศูนย์นะเจ้านี่เจ็ดก็ออกเจ็ดเก้าเหมือนกันนะเจ้า นี่ก็เจ็ดนะเจ้าออกหนึ่งเจ็ดนะเจ้าแล้วงวดต่อไปนะเจ้างวดต่อไปของวันที่สิบหกนะเจ้าของวันที่สิบหก อ่าพฤษภานี้เขาจะได้เลขตัวใดพ่องนะเจ้าแล้วเขาจะคำนวณแบบไหน ตัวไม่ยายแมวมาเลยนะเจ้าเดี๋ยวเขาจะ มาคำนวณให้เพื่อนๆเขาได้หันไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ถ้าคนไหนอ่าอยากจะไปคิดคำนวณย้อนหลังนะเจ้าก็ ลองเอาไปคำนวณได้เลยนะเจ้า เพราะว่านี่ก็คือที่ผ่านมาแล้วนะเจ้าที่ผ่านมาแล้วก็เข้ามาเนาะก็เข้ามาแล้วทั้งหมดนะเจ้าก็ห้างวดนะเจ้านี่ก็จะเป็นงวดที่หกนะเจ้าแล้วงวดต่อไปนี่เขาบอกว่ามันจะเข้าเรือบ่เข้านะเจ้า ก็คือสูตรคำนวณเนาะเขาก็บ่สามารถที่จะฮู้ได้นะเจ้าว่ามันจะเข้าหรือบ่เข้านะเจ้าก็เป็นแห่งหนึ่งทางเลือกนะเจ้าตีคือเปิ้นๆเขาได้มาพอมาหารกันบ่ได้นะเจ้าเพื่อจะเอาไปเลือกซ้อหาซื้อหวยสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะ สูตรที่เขาจะมาอันตัวเลขที่เขาจะมาคำนวณเลยนะเจ้าเขาจะมาคำนวณให้เปิ้นๆเขาได้พอได้หันกันเนาะ เขาก็จะใจหลักแสนนะเจ้าหลักแสนบวกกันสองข้างนะเจ้า หลัก หมื่นนะเจ้าบวกกันสองข้างนะเจ้าหลักร้อยบวกกันหนึ่งข้างนะเจ้าหลักสิบล่างนะเจ้าหนึ่งข้างนะเจ้า หลัก สิบ ข้างที่สองหนึ่งข้างนะเจ้า หลักสิบ อ่าครั้งที่สี่หนึ่งข้างนะเจ้าหลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งข้างบวกสามของที่นะเจ้าได้เลขเจ็ดนะเจ้า อันนี้เขาก็อัน หลักแสนสองข้างนะเจ้า หลัก หมื่นนะเจ้า สองข้างนะเจ้าหลักร้อยหนึ่งข้างนะเจ้าหลักสิบล่างหนึ่งข้างนะเจ้า หลักสิบข้างที่สองหนึ่งข้างนะเจ้า หลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งข้างนะเจ้าหลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งข้างแล้วบวกสามของที่นะเจ้าได้เจ็ดเหมือนกันนะเจ้าได้เจ็ดแล้วออกเจ็ดแปดนะเจ้า ต่อมานะเจ้างวดต่อมานะเจ้า หลักแสนสองข้างรับหมื่นสองข้างนะเจ้าหลักร้อยหนึ่งข้างหลักสิบอ่าท้ายอ่าล่างหนึ่งข้างนะเจ้า หลักสิบ ครั้งที่สองหนึ่งข้างนะเจ้า หลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งข้างนะเจ้าหลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งข้างบวกสามของที่ได้เก้านะเจ้าออกเก้าศูนย์นะเจ้า ต่อมานะเจ้าต่อมาหลักแสนหลักหน่วยนะเจ้าเขาก็บวกอย่างอี้ไปทุกรอบทุกครั้งไปเลยนะเจ้า ก็ได้เลขเจ็ดนะเจ้า ก็ได้เลขเจ็ด ออกเจ็ดเก้านะเจ้า แต่มาบวกให้เปิ่นๆเขาได้พอได้หันกันจะอี้ไปเลยนะเจ้าเผื่อว่าคนไหนจะ เอาไปคิดย้อนหลังนะเจ้านี่ก็คือสูตรตีผ่านมาแล้วเนาะผ่านมาแล้วย้อนหลังนี่เข้านะเจ้าแต่ว่างวดต่อไปนี่เขาบอกว่ามันจะเข้าหรือบ่เข้าเนาะแล้วก็คือ ต้องใช้วิจารณญาณนะเจ้า เพื่อที่จะไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะ ถ้าหูนะเจ้า คนคำนวณนี่ก็ถูกไปแล้วนะเจ้า ก็ย้อนบ่ฮู้นะเจ้าย้อนเป็นสูตรคำนวณนะเจ้าก็ต้องใช้วิจารณญาณนะเจ้ามามาวันที่สิบหกพฤษภานี้เขามาพอนะเจ้าว่าเขาจะได้ตัวใดพ่องนะเจ้า เก้าบวกเก้าก็เป็นแปดนะเจ้า แปดอันนี้ก็แปดบวกแปดก็เป็นอ่าสิบหกนะเจ้า สิบหกบวกแปดก็เป็นเสาสี่นะเจ้าเสาสี่เสาห้าเสาหกนะเจ้าเสาหกเสาหกบวกหกก็เป็นอ่าสามสิบสองนะเจ้า สามสิบสองก็เป็นสามสิบห้านะเจ้าเป็นสามสิบเก้านะเจ้าสามสิบเก้าบวกสาม ก็เป็นสี่สิบสองนะเจ้า สี่สิบสองเขาจะใช้เฉพาะตัวลักท้ายเต่าอันนะเจ้าเขาจะใช้เลขสองคือตัวลักท้ายเนาะเขาจะบ่เอาเขาจะบ่เอาตัวหน้านะเจ้าเขาจะเลือกเอาเฉพาะตัวท้ายนะเจ้า ถ้าเปิ่นคนไหนนะเจ้าที่ชื่นชอบคลิปมีเยแมวนะเจ้าก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงกายแรงใจให้แมวตัวนะเจ้า นี่ก็คือที่ผ่านมา ก็ เข้ามาแล้วนะเจ้า มาได้สนับสนุนอของผิดกฎหมายนะเจ้านี่ก็เป็นเห็มหนึ่งทางเลือกเพื่อเขาจะไปซ้อหาซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเตาอันนะเจ้าขอบคุณเจ้า